ซี่โครงหมูอ่อนนะคะ อันนี้ 400 กรัม จะต้องลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ เพื่อล้างเอา คราบเลือดกลิ่นคาวต่างๆเขาออกมาค่ะ พอลวกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเทน้ำทิ้งให้หมดค่ะ เดี๋ยวจะเติมน้ำใหม่เข้าไป เติมน้ำใหม่เข้าไปแล้วนะคะ จากนั้นก็ ปรุงรสค่ะ ใส่ซุปก้อนไปก้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็รากผักชี1ราก อันนี้ปู้ใส่ก้านลงไปด้วยนะคะ เกลือสักครึ่งช้อนชา นี้ก็ตั้งไฟกลางต้มไปเรื่อยๆจนกระทั่งเดือดค่ะ ซีอิ๊วขาวสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวถ้าเผื่อไม่เค็มค่อยเติมนะ ตอนนี้ก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนค่ะ
สาเหตุที่ปู้ต้องลวกตัวกระดูกหมูซี่โครงหมูก่อนทุกครั้งเสมอนะคะ เหตุผลนอกจากความสะอาดแล้วนะคะ มันเป็นเคล็ดลับสำคัญในการที่ทำให้ตัวน้ำซุปของเรานะคะ มีความใสแล้วก็น่ารับประทานค่ะ
อันนี้นะคะเป็นรากบัวค่ะ ปู้หารากบัวสดไม่ได้นะคะ ก็เลยซื้อรากบัวแช่แข็งมา อันนี้น้ำหนัก 200 กรัมค่ะ เหมาะสำหรับทำหม้อเล็กๆนะคะ แบบนี้ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะตุ๋นไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลางตุ๋นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตุ๋นไปจนกระทั่งตัวน้ำซุปของเราเดือดนะคะ แล้วก็ในระหว่างนี้ก็ถ้าเผื่อมีฟองเกิดขึ้นก็หมั่นช้อนฟองทิ้งด้วยนะคะ แล้วก็ใครมีฝาอะไรก็หามาปิดได้ค่ะ
พอเดือดแล้วก็ใส่ตัว รากบัวลงไปค่ะ เราถ้าเผื่อมันมีฟองก็คอยช้อนฟองทิ้งนะคะ จากนั้นเราก็จะหรี่ไฟลงนะคะ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะ หมูของเราก็จะสุกนุ่มนะคะ เปื่อยพอดี เดี๋ยวตอนที่สุกแล้วนะคะ มาดูกันอีกที
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราตุ๋นมาครบ1ชั่วโมงค่ะ ตัวกระดูกหมูนะคะ แล้วก็ตัวรากบัวก็นุ่มกำลังดีค่ะ น้ำซุปก็หอมหวานกลมกล่อมนะคะ ตกแต่งด้วยใบผักชีเล็กน้อย แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองสูตรนี้นะคะ ไปลองกันได้จ้า